สวัสดีค่ะ มายายจ๋ากินข้าวแล้วบ่ต้องซูมไปตั้งกา สุกแล้ว สุกแล้วเพิ่นสินิ่มเพื่อนๆนี่มากอันนี้ เพื่อนๆบางท่านก็บอกว่าคล้ายๆเป็นหมากไข่เน่าอีหยังสักอย่าง อันนี้ยายจ๋ายอมรับว่าบ่เคยกินนะคะ นี่ครั้งแรก สิลองมาอันนี้ก่อนสุกแล้ว สุกแล้วเพิ่นนิ่มมาก ต่างจากอันนี้ ต่างจากหน่วยหน่วยอันนี้เลย นิ่มนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาให้ย่ามา นี่เวลาบิควันเพิ่นออก มากเพิ่นสิคือ นี่ โอ้โห นี่ นี่เพื่อนๆลอกแบบนี้เลย ย่ายังบ่มาเนาะให้ย่ากินให้เบิ่ง บางคนก็ลอกบางคนก็บ่ลอกอันนี้ค่ะ
เนี่ยก็ซิมมึงดิ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อสิซิม เดี๋ยวกอง เดี๋ยวเพื่อนๆซิมให้เพื่อนๆได้เบิ่งก่อน เอามา โอ้นี่ ผู้ดีคักเลยเพื่อนๆ อืม ทั้งหอมทั้งหวาน ทั้งหอมทั้งหวานทั้งมัน มันเหนียวเหนียวเพื่อนๆบอกว่าถูก
มันมีฟีลลิ่งที่กัดแบบกึดๆได้ปะ
มันมันเหนียวหนึบเหนียว
ร่วนร่วนปะ
ลองให้ตากล้องชิม
อื ม
มันเหนียวเหนียวแบบ
เหมือนทุเรียนปะ
เหมือนทุเรียนที่สุกห่าม สุกแบบ
สุกร่วน
ห่ามๆ
สุกแบบคึก
บอกบ่ถูกอันนี้เห็นเห็นบอกมันผุๆแต่กินแล้วมันเหนียวอ่ะ อันนี้เป็นเม็ดมันเด้อ
เหมือนกินทุเรียนเลยเนาะ
หวานมากเพื่อน มันบ่แม่นหวานเจี๊ยบเลย นี่เบิ่งเนื้อมันเพื่อนๆนี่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 มันเป็นแบบนี้ เหมือนออกเส้นๆเส้นๆเอ้าผู้นี่ นี่ มวบเลยค่ะ อืม อืม อร่อยอืมส่วนมากอันนี้ หลายคนก็สิเคยได้กิน มักอย่าง สิมีสองแบบอยู่เลยเพื่อนๆย่าบ่อยู่เนาะ อยู่สิ นี่มันสุกแล้วเพื่อนๆนี่แบบนี้ มันสุกไปแล้ว มันสุกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็สิผ่าให้เบิ่งคือกัน นี่ถ้ามันสุกแล้ว เพราะว่าใส่ตู้เย็นมาให้สิฉ่ำ นี่ ใส่ตู้เย็นมันจะฉ่ำมาก แล้วเพิ่นสิมีแบบเยื่อๆแบบนี้ เม็ดเพิ่นกะ เม็ดเพิ่นก็คือหมักละมุดเพื่อนๆ นี่ สายพันธุ์เดียวกันยายจ๋าคิดว่า นี่ อันนี้ยังบ่ทันได้กินให้เบิ่งเด้อ พายเบิ่งซื่อๆ กับเม็ดเม็ดตัวนี้ฮะ อืม ปอกก็ได้บ่ปอกก็ได้เพื่อนๆ อืม หลายคนก็อาจจะเคยได้กินเด้อ อันนี้ยายจ๋าต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่า สำหรับตัวยายจ๋าเคยกินครั้งแรก ที่จริงมันก็บ่ได้มีเป็นครั้งแรก บางพื้นที่ก็อาจจะมีแต่ในหมู่บ้านนี้มีแค่ บ้านยาคำแพงต้นเดียว มีแค่บ้านยาคำแพงต้นเดียวนะคะเพื่อนๆนี่ เพื่อนย่ากับความไปก็ได้นะย่าบอกว่าย่างไปได้ไหมแต่ยายจ๋าบ่ไปนะ ลูกสองลูกนะคะเพื่อนๆใส่นอกลูกนึง
สุกดูยังไงมันเหลืองวะ
อืมมันนิ่มๆใส่น้อง
นิ่ม
เอามันสุกสองหน่วยแล้ววะ
แม่ก็กดเบิ่ง
สงสัยย่าเอาไปแล้วมั้ง นี่ ย่าเอาไปแล้วล่ะ สุกสองหน่วย อืม เม็ดมันด้วย
เม็ดใหญ่เนาะ
อืมเม็ดมันคือหมากละมุดคือกัน ลักษณะ
เหมือนขนมเลย
อืม อยากแกะเม็ดมันให้เพื่อนๆได้เบิ่งอืมอืม นี่เพื่อนๆคือเมล็ด อืม อืม เมื่อกี้แม่จับมีสองหน่วยนะ พอกินมั่งนี่ อืม ชอบมาก
อันผ่าข้อนั่นละ
แนวนุ่ม
ได้น้ำยาแล้ว
ไอพ่อไปกินเบิดแล้วมันบ่หน่วยน้อยหน่วยชุก
ผู้ใด
เจ้า
บ่กินเนี่ยบ่จักบ่เคยกิน
ยามั้ง
อืม
บ่เคยกินได้ที
มากินให้เพื่อนๆเบิ่งมันมาก เพราะบ้านยังไม่ได้แต่งตัวฉันแต่งตัวเสียซิม อืม ซิมให้เบิ่งกันนะคะเพื่อนๆกินให้เบิ่งอ่ะ ดูดมือไปน้อง ช่วยมากมื้อนี้ ถ้าใส่ตู้เย็นเพื่อนก็จะเป็นหนึบๆเป็นคือเจลลี่นี่เพื่อนๆอืมเป็นคือเจลลี่นี่นะ
เชื่อ
จะจ๋าว่าถือบ่บ่ นี่ นี่ ลักษณะก็จะแบบนี้ อืม อันนี้สิฉ่ำน้ำ หวานๆหอมๆ แต่ความหวานก็บ่เยอะ แต่ บอกว่าเถอะ คล้ายๆวุ้น แต่ถ้าเพิ่นบ่สุกนี่เพิ่นสิเป็นยางๆเด้อเพื่อนๆ อืม เมล็ด เมล็ด สีสายพันธุ์เดียวกันกับ หมักหมักอ่าละมุด อืม สายพันธุ์เดียวกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวจะเสียปลูก แต่สรุปแล้วกินตัวนั้นแล้วหมักอันนี้หลาย กินครั้งแรกอันนี้ ครั้งแรก ถ้าให้มันใหญ่ๆสุก จะกินใหญ่ๆให้เบิ่งเพื่อนๆ สำหรับบางอย่างนี่เคยได้กินอยู่เพื่อนๆ ผลไม้เนาะค่ะ แถวนี้
อันนี้ชื่อหยังเกาะ
อันนี้ว่าลูกท้อแต่มีเพื่อนๆหลายคนคือลูกไข่เน่า ลูกต้นอย่างก่อที่บ้านเฮาเอิ้น หมักไข่เน่ามากอะนะ บ่แม่นไหมมีอีกแบบนึงอะนะหมักไข่เน่ามากอย่างที่เจ้าว่าค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆชิมให้เบิ่งแล้วว่าแซ่บอร่อยหอมมัน อันนี้สิออกหนึบๆ แต่ตอนผ่าบ่หนึบ มันสิออกไปเลย อืม อืมเหนียวมาก อืม แต่มันสิเป็นแบบนี้ แต่เวลากินมันสิเหนียวหนึบๆเลยเพื่อนๆสุกแล้วอันนี้
สุกแล้วบ่
สุกแค่สองหน่วย แตกต่างกับ แตกต่างกับลูกดิบลูกดิบนี่แข็งคือหัวยากนี่
จับได้ปะ
แข็ง แต่ลูกสุกสีนิ่มๆอ่ะลองจับเบิ่งดูนิ่มๆนิ่ม
ว้าแข็งมากเลย โอ้ยนิ่มแบบนิ่มเลยอะ
ๆเออ เออนิ่มๆเอาให้ อันนี้เดี๋ยว แตะใส่ลิ้นจักหน่อยเอ้า ลองเบิ่งแต่ก้องก็บ่เคยกินคือกัน มันมันมันบ่ นี่
เหมือนละมุดเลยอ่ะ
อืมลอกก็ได้บ่ลอกก็ได้แบบนี้
แม่มันเหมือนละมุดเลย
แต่ว่ามันมันบ่กินคือฟิวคือละมุดเด้มุดสากๆแต่อันนี้สินิ่มๆเด้ เหนียวๆมันๆอืม ได้เหรอ คนละฟิลเลยเด้ อืม
อืม
มันเหนียวๆหวาน
อืม
หวานมากแม่บอกแต่เหนียว
เอาตรงๆว่า
เริ่ม อืม
กินมัน
อืม
กินนั่นเหนือละมุดเลยอะ
กินมันคือกันมันคือสายพันธุ์เดียวกัน อืม
กินแย่รสชาติดีโอเค
อืมมาไปเรื่อยอืม อืม มันเหนียวๆเพื่อนๆสรุป
มันขนมอะไรสักอย่าง
อืม คล้ายๆเค้กกล้วยหอม
บอว่าเหมือน เหมือนขนมอะไรสักอย่างที่เราเคยกิน
แค่นี้เด้อค่ะเพื่อนๆนี่มาให้กินให้เบิ่งแล้วเนี่ย ระหว่างหมากยางใส่ตู้เย็นไว้กินเพื่อนๆ รสชาติต่างกัน อันนี้เป็นคือวุ้นคือเจลลี่ ส่วนอันนี้เหนียวหนึบหวาน มีกลิ่นหอม มีกลิ่นหวาน เหนียวหนึบหวาน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามากินหมากไม้น้ำยาจ๋าตอนเกี่ยวกับข้าวบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งมาเนี่ย ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย